ลูกโทษคริสตัลพาเลซ3ลิเวอร์พูล2เสมอในเวลา 2-2 เดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยคือเมื่อคืนนี้ผมไม่ได้ดูบอลนะเมื่อคืนเนี่ยแต่พอมาเห็นสกอร์ในเพจเนี่ยถึงกับฮาเลยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเรามาส่องคอมเมนต์กันเลยนะครับผมคนนี้บอกว่าไปฝึกยิงจุดโทษกันใหม่เถอะตั้งแต่แพ้ปารีสแล้วยิงจุดโทษแบบนี้แล้วเด็กหงคนไหนไม่ต้องมาด่านะนี่ก็เด็กหงพูดตามเนื้อผ้าตามที่ตาเห็นหลังๆมาจุดโทษไม่ได้เรื่องแก้ไขด่วนใช่เหรอลิเวอร์พูลมันกากจุดโทษแล้วเหรอเดี๋ยวนี้หัดดูแมนยูบ้างนะเขาชิงกันยังไงจุดโทษกูเปิดให้แล้ว โอ้โหนี่ยังกล้าอยู่แล้วเนี่ยยังกล้าบอกอยู่แล้วเนี่ยคนนี้บอกว่าตัวเล็กๆเขาไม่เอา กักปูตัวเดียวเล่นไม่ออกมึงเขาไม่เปลี่ยนได้เวน ตรงๆเลยซาร่าหมดแล้วไปซาอุได้แล้วรอดูในลีกอาจจะกลับมาโหดแต่ตอนนี้ drop ไปเยอะเลยเมื่อคืนนี้ซาร่ามัน drop ลงจริงเหรอตูนเมื่อคืนเนี่ยคือผมไม่ได้ดูนะคือผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยขนาดซื้อกรรมการยังแพ้ โอ้โหซื้อกรรมการก็มาวะกลับไปซ้อมจุดโทษด่วนอ๋อลิเวอร์พูลมันกากจุดโทษแล้วเหรอเดี๋ยวนี้อ่ะแต่ว่าเล่นเต็มเกมนี่มันเก่งกันอยู่ใช่ไหมแต่มันมากากจุดโทษกันใช่ไหมตอนนี้ถ้วยเล็กเขาไม่เอากันหรอกว่านั้น เดี๋ยวนะถ้วยนี้มันถ้วยเล็กเหรอวะมันชื่อถ้วยว่าอะไรวะเนี่ย Community Shield อ๋อ Community Shield เออว่ามันก็ชิลของจริงแหละลิเวอร์พูลเขาน่าจะไม่เอานะครับผมเพราะว่ามันชิลนะถ้วยบุญไม่เน้นครับว่าผลัดกันพลาดแต่ทีมกูพลาดกว่าแม่งเกือบได้ลุ้นนานกว่าเดิมเสียดายลูกสุดท้ายกูก็แล้วง้างมาจากปากซอยกดเต็มข้อกลับให้เซฟแน่นอน ครึ่งแรกพอได้ครึ่งหลังพอเลย โอ้โหลิเวอร์พูลมันมาขนาดนี้แล้วตอนเนี้ยคือผมจำได้นะว่าลิเวอร์พูลมันเสริมทัพไปเท่าไหร่นะถึง300 ล้านไหมผมว่าเกือบถึงนะเพราะว่าเห็นข่าวซื้อหลายตัวมากเลยแล้วก็นักเตะที่ปล่อยออกไปล่าสุดนะเป็นลุยดิอาสกับนูนเยสนะ2คนนะที่ปล่อยออกไปแต่พอเขาย้ายไปทีมอื่นก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะไหนมาต่อคอมเมนต์ดิตกต่ำสุดขีดส่วนทางกับแมนยูเข้าสู่ยุครุ่งเรือง โอ้โหแม่งหัวจะปวดว่ะเสือมา100 ล้านเล่นกัน100 บาทเลยนะ ผมแฟนหงแดงบอกได้คำเดียวกากสัตว์ ไอได้แชมป์ลีกจะบอได้อะไรวะจะบอได้แชมป์พรีเมียร์ลีกปะน่าจะสื่อประมาณนี้นะของคนนี้นะอาถรรพ์แชมป์ฐานนะปี 2024 นี้ซิตี้ได้แชมป์ไอ้ตัวนี้นะผมชิวๆอะไรเนี่ยต่อมานะลิเวอร์พูลก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับผมเออวะใช่เหรอวะมันเป็นแชมป์อาถรรพ์จริงหรือเปล่าเนี่ย หน้าเฟซสงบไปอีกหนึ่งวันจริงๆแฟนลิเวอร์พูลเขาไม่อยากได้ถ้วยนี้หรอกมันถ้วยอาถรรพ์เขาจะไปเอาแชมป์ลีกมัน เออจริงๆอันเนี้ย เชื่อนะเนี่ยเปิดก่อนได้ปูดเลยนะ ไปคอมเมนต์นะผมก็อ่านแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวมีแฟนลิเวอร์พูลพวกเดียวกันมายกตี้มาถล่มผมนะครับผมอันนะครับผมกลับเข้าสู่เกมของเรานะคือผมจะบอกว่าผมเพิ่งไปเสริมสนามมานะผมเนี่ยผมเพิ่งเสริมสนามฝั่งนี้มานะผมคือไอ้ตัวเกมเนี่ยมันบอกว่าให้ผมซื้อสนามนะเพราะว่าผมจะได้เลื่อน division นะผมก็ซื้อตามที่มันบอกนะแต่สิ่งที่ผิดปกติหลังจากที่ผมเซิร์ฟสนามมาเนี่ยผมรู้สึกว่าบอทมันตึงขึ้นนะคือบอทมันตึงขึ้นนะมาเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะมาดูนะ อุ้ยกดผิด ไม่เป็นไรนะ คนดูลองดูไปเรื่อยๆนะครับผมนี่นะ คือผมรู้สึกว่าบอทมันตึงมือขึ้นมาเยอะเลยอะพอผมเลื่อนดิวิชั่นนะ รับหน้าไหมไม่รับนะ แล้วโล่งเฉียว เฮ้ย เยี่ยมมันโกไซว่ะ เฮ้ยนักเตะมึงทำไมช้าจังเลยวะ ไม่ให้นะผม ตรงตีดิก มันเป็นอะไรวะมันชอบส่งตีแบบนี้ตลอดเลย ลามอสขึ้นมานะ ไป ตอเรส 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 มาแล้ว เฮ้ย โอ้ยิงไปไหนวะนั่นนะ เอาบอลมานี่ดิ เฮ้ยเยี่ยมมันไวว่ะ เอาเฮ้ยมันโยกตามได้อีก โอ้โหไม่พ้นนะ สะบัดไม่พ้นนะผม แล้วกองหลังมันเหนื่อยแล้วอ่ะดูดิ โอ้ยพวกมึงเล่นเหมือนไม่เข้าใจกันเลยว่ะ กูบุกไม่ได้เลย บุกดิ เอามานี่ โอ้โหแม่งซ้อนแม่งเติมกันดีจัดเลย สวย คือผมรู้สึกว่าบอทมันตึงมือขึ้นมานะ ไป นะครับผมฮาซานะ คือมีคนดูมาคอมเมนต์บอกว่านะค่าพลังยิงมันไม่ได้ทำให้ยิงคมหรือเปล่านะเขาบอกว่ามันจะยิงแรงขึ้นนะผมก็เลยเอาเหรอผมก็นึกว่ามันยิงคมขึ้นนะ เฮ้ย เหี้ยลามองกูดูเป็นคนเอ๋อไปเลยอะ มานะผม นัดนี้เล่นในบ้านแล้วด้วยนะ แพ้มานี่ไม่คุ้มนะผมได้เงินน้อยนะแต่ถ้าเราชนะเราได้เงินเยอะนะผม ไปนะครับผมต่อบอล มาแล้ว มาแล้ว นี่นะไม่เหลือนะผม ผมรู้สึกว่าทีมนี้มันก็ไม่ค่อยตึงนะ ไม่ตึงอะดิเพราะยิงนำเขาอะ สมมติถ้ายัง 0-0 เนี่ยผมจะบอกว่าตึงเลยนะ กองหน้ามึงไปจืนอะไรตรงนั้นวะ เฮ้ย เมื่อกี้นี้ผมนึกว่าโกมันจะรับได้นะ รับไม่ได้เฉย เอาบอลมานี่ดิ เอามานี่ นะผมอาซา โอ้โหดูดิแม่ง จังหวะมันได้นะ คือผมจะบอกว่ามันวิ่งเร็วกว่าก็ไม่เชิงนะเมื่อกี้เนี่ย จังหวะอาซามันจะ speed ไปพอดีอะแล้วไอ้ฝั่งตรงข้ามมันมาดักทันนะ
Really well played.
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
He shoots, and the keeper really glad that wasn't on target. Full time. Emphatic 3.
นี่นะครับผมที่ผมบอกว่าถ้าเราแข่งชนะในบ้านแล้วเนี่ยเราจะได้เงินเยอะนะผมเนี่ยเพราะว่ามันบวกค่าสนามแล้วนะ ฮะมีนักเตะเจ็บด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยแล้วอาซาเจ็บอ่ะอ๋อดีเจ็บแค่เกมเดียวเอง ผมนึกว่ามันจะเจ็บเป็น10เกมเลยนะแต่ตอนเลนเนี่ยก็เหนือนันตอนเลนเนี่ยนักเตะตำแหน่งไหนผมก็จะจัดลงหมดไปเลยนะเพราะว่านักเตะพวกนี้มันแทนกันได้อยู่แล้วอะผมยังเคยเอาโกไปเล่นเป็นกองหน้าเลยนะยังเล่นได้เลยนะมานะครับผมเกมนี้
So, the referee gets his match underway. Both teams more than capable of winning it, but which way is it going to go? Ramos, here's Kane.
ลามอสอะไรวะเคนนี่หว่า
That's well off target.
นักพากย์แม่งมั่วจัดเลย
Absolutely perfect. Here's Kane. Johnson.
ไหลบอลมานะครับติดเฉย
They have the ball again.
โอ้ล้ำหน้าวะยิงเลย
And this is Kane. Oh, he's well offside.
แต่ยิงเข้านะเว้ย <laughs> แค่นี้ก็นับ <laughs> ก็พูดตลกเคฮาไปนะครับผม
Well intercepted.
ไปนะครับผมตอเลส
Is this a goal?
ไม่เหลือขี้นะผมหลุดไป หลุดเดียว
And he's found the back of the net.
ขนาด นี้นะถ้ายิงติด เซฟนี่จะแปลก
Not a great goal.
มากเลย ทุกไมตรงนู้นนะปะแต่มันมีตัวเสียบหลังอยู่อะ ปุ่มยัดเป็นนู่นแม่งเลย <laughs> มีช่องด้วยนะเนี่ย
What a well-timed tackle.
กูส่งบอลให้มึงนะเว้ย
Shoots!
โอเคโอเคยัง แก้ตัวได้อยู่
Look at that tidy finish there. Look what is the script of this drama. Danilo.
เฮ้ยมียึกด้วยว่ะ เนี่ยผมรู้สึกว่าบอลมันมี skill ต่อบอลขึ้นมานะเนี่ยดูนะ ปกติมึงไม่ส่งบอลกลับหลังกันนะแต่นี่คืออยู่ดีๆมึงส่งไปแดนหลังเฉยเลย
Oh, he did really well there.
ไป
Defenders are looking to
ต่อเลสไวกว่านะ
but the flag stays down. Inches away from goal.
โอ้โห โอ้โห
Torres. Here's Kane.
ทำไมกองหลังฝั่งมันรับลึกจังเลยวะ เบิดคำซิว่าวนะครับผม จะส่งบอลให้แม่งยืนอยู่
And he's back in possession.
เฉยๆอ่ะโอ้โหไม่วิ่งมารับบอลหน่อยนะเพื่อน
Here's Kane. And he tackles. I want to hang on to this lead and possibly try and add to Should be a really interesting second half. Danilo. And with the defender now.
เฮ้ย ทำไมพวกมึงรู้จัก
It's with the striker.
การต่อบอลกันแล้ววะที่นี้ <laughs> ดูนะแม่งต่อบอลกัน มา
Passed out wide then. Can anyone get on to the end of this one?
โคตรนิ่ม มาดูดิ
Shoots!
เมื่อกี้นี้ผมกด ผิดนะกด
To secure, and he's put them in front here after some great play.
ผิดจะไปสวิตช์อีกตัวนะแต่แม่งไปอีกตัวเฉยเลย
Will they extend their lead further? And we're back underway here.
จริงๆคือไม่ควรสวิตช์สลับ ตัวด้วยซ้ำเมื่อกี้เนี่ย
Ramos, it's with the defender now.
2-1 แล้วนะ
What a well-timed tackle.
สวย ตอเลส
That's a free. What's the referee going to do here?
ฟาวดี
Oh, he's got off lightly, in my opinion. It's just a warning.
เปลี่ยนตัวยิงฟรีคิกดีกว่าวะเอาตอเลสมายิงเนี่ย
Can they make it count?
ระยะนี้เนี่ยทุกคนคิดว่าตอเลสยิงเข้าไหมเพราะว่า 40% นะยิงเข้า
Good block there.
โอ้โหชน คาน
Well, the keeper was well beaten. Danilo, good clearance.
โอ้โห
Lucas in possession. Can they make it? Player's not happy with that decision, but he... Well intercepted.
เฮ้ย สวย
They've got it back.
ไป
It's with the striker.
มึงอย่ายืนนิ่งดีไป เฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งเร็วจัดเลยมึงดูดิ
Danilo tackles. Did really well there. Oh, it's a clear chance.
นี่ไงเร็วเหรอ เร็วเร็วแล้วไงวะ
Found the back. Danilo.
ถ้าอา ซาไม่เจ็บเนี่ยอาซาลงเกมนี้นี่กินนิ่มเลยนะเนี่ย
And he's back in possession.
แต่ทำไง ได้นั
And he's onside here.
กเตะก็มีพอช้านะผม
Torres, 3 goals from a player in top form. He's been prolific today.
เอาแฮตทริกไปนะครับผม
Fantastic goal.
เนี่ย มีหมุนด้วย เดี๋ยวนะกลางโล่งอ่ะ
Shoots, and it's saved by the...
เฮ้ยผมต้องเล่นปิดตำแหน่งดีๆนะเนี่ยถ้าผมปิดตำแหน่งไม่ดีบอทมันมีช่องยิงนะเนี่ย
Do now is grab a consolation goal. There's not much time left,
อ้าวแล้วกรรมการยืนขวางนักเตะอยู่อ่ะ
and it seems all over.
โอ้ โอ้ได้อยู่
Defenders are looking to the assistant, but the flag stays down.
ไม่ได้ละ
Oh, he steps up to steal the ball.
เออ
Well cut out. The fourth official has indicated 3 minutes of stoppage time.
ผมรู้สึกว่าปฏิกิริยานักเตะของทีมผมมันช้านะผมรู้สึกได้เลยนะว่ามันช้าจริง ดูดิ ปกติตอนเล็กมันเร็วนะแต่มาเกมนี้มันช้าช้าเฉยเลย
Good game here.
เกมที่3เนี่ยจะไหวไหมเนี่ยตอเลสก็เหนื่อยแล้วนะผมอยากให้ตอเลสพักแล้วนะเราต้องเอาตัววิ่งเร็วๆมาเล่นศูนย์หน้าเนี่ยถ้าเป็นตัวจะเรียกการ์ดพวกนี้ว่าอะไรเรียกว่า standard ดีกว่านั้นไอ้การ์ดพวก standard พวกเนี้ยไม่ต้องหวังให้มันยิงดีนะแค่มีความเร็วก็พอเอามาเล่นหน้าเป้าได้เลยถ้ามีความเร็วเพราะว่าเวลายิงก็ไม่ได้กดยิงแรงอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็กดยิงนิดเดียวพอนะเอาโกนี่มาเล่นกลางเลยตอนนี้ก็เล่นในบ้านนี่นะผมเจอกับทีมอะไรไม่รู้นะ STE เนี่ย
Match underway. It's with the striker.
จะหวานเจี๊ยบเมื่อกี้
Passed out wide then, well read.
เนี่ย ส่งให้อีกตัววิ่งมารับบอลเฉยเลย ผมต้องปิดตำแหน่งดีๆนะเนี่ย เพราะว่าจากที่สังเกตมาเนี่ย บอทมันจะหาช่องดีมากเลยนะเห็นไหม
And there's the shot.
เห็นไหมคือผมปล่อยให้มันหลุดนิดเดียวเองนะเมื่อกี้เนี่ย คือผมคุมไอ้ตัวนี้อยู่ เห็นไหมเนี่ย หลุดไปนิดเดียวมันมีช่องเฉย เออว่าบอท <laughs> แม่งเก่งขึ้นมาเฉยเลย เฮ้ยเฮ้ย เปิดไปนู่นดีกว่า โอ้โห
Garcia.
บอทตึงขึ้นมาแบบนี้ก็เล่นสนุกนะผม
For an offside.
คนนี้เร็วกว่านะผม กองหน้าสายจวนนะผม
Is this a goal? Ooh, not the best.
เปิดลงล่างเลยโล่งโล่งเลยนะ
But he's onside. That chance is gone. He should be hitting the target.
ยิงไปไหนวะนั่นนะ ขนาดผมกดยิงนิดเดียวนะเนี่ยมันยังยิงไปนู่นเลย กาเซียวิ่งหาช่องแล้วนะ รับหน้าไหม โอ้โห บังดีจัดเลยเนี่ย
It's with the striker. Well played. And he's back in possession.
เห็นไหม ปฏิกิริยานักเตะมันช้ามากเลยนะผมรู้สึกได้ทันทีเลยว่ามันช้าจริง ไม่ใช่โดน nerf หรือเปล่าเนี่ย
Period. So level at half time and we're underway again. But who's going to take the initiative? Ramos. Oh, and he's back in possession.
เฮ้ยแบบนี้เราต้องเอาประตูแรกมาให้ได้นะผม
Passed inside.
เพราะว่าถ้าเราไม่ชนะเราเสียจ่าฝูงแล้วเนี่ย
Mistimed his
เฮ้ย อย่านะเว้ย กองหลังเขาแย่งบอลโดยไม่ได้
But he's onside. Lovely header. The keeper's
นักเตะฝั่งมันแข็งด้วยแหละ
not the best header.
โอ้โหโชคดีนะที่แม่เข้าเนี่ยกองหน้าทีมมันแข็งนะผม
It's with the defender.
เห็นไหมผมเคยพูดแล้วนะว่าถ้าเจอกองหน้าแข็งเนี่ยกองหลังผมจะหลุดทันทีเลยนะ กองหลังผมจะมันจะเอาไม่อยู่อ่ะ
Oh, it's a clear chance.
โอ้โหแม่งยิงจะจ่อ
Keeper's blocked that one. He showed a bit too much.
โอ้สไลด์ดัก กูยังหมดไม่ได้วะ
Moving down the flank.
งุนกินมาเปลี่ยนตัวดิ นักเตะมันไม่อันนี้แล้วนะเนี่ย เฮ้ย อย่าเสียประตูนะเว้ย
Played. This is good stuff.
เฮ้ย
The striker.
สวย
That's well out by the defender. It's with the
เพิ่มมีโอกาสนะ
Garcia.
โอ้โห แล้วดูดิ
Oh, and dispossessed there. He showed a Bit too much to the opposition there.
โลลี่หรือเปล่าเนี่ย
Oh, it's a penalty.
เฮ้ย โชคดีนะเว้ยได้จุดโทษเนี่ย อ๋อมันเหยี
Can he finish it?
ยบขาหลังเนี่ยวะ มันเปลี่ยนตัวหรือยังวะ เอ้า มันเปลี่ยนตัวลงมาหรือยัง มันยังไม่เปลี่ยนนี่วะ ตัวนี้ด้าน
Oh, confidently taken and made no mistake in putting it away. And a coolly dispatched penalty.
โชคดีนะเว้ยแม่งได้จุดโทษนะ
So it's 1-0.
ไม่งั้นเสมอนะเนี่ย
That could be a really
เฮ้ยแต่ว่าเกมรับเราก็ต้องเล่นดีๆนะเนี่ย ฝั่งมันก็บุกพร้อมบุกมาทุกเมื่อ สวยลามอส
Ramos sends it long.
ไป
Torres.
อาซาไปไหนวะ ไป
And here's a chance. Won't be disappointed with that effort.
พวกมึงก็ยิงนกยิงกากันไปเนาะ
And there is a
โชคดีนะผมเกมนี้มีจุดโทษมาช่วยชีวิตนะ
Both teams now looking
เฉือนเอาชนะไปได้นะครับผมบอลมันตึงขึ้นมาจริงๆนะผมเนี่ยปกติผมจะยิงเป็น10ครั้งเลยนะเนี่ยแต่นี่คือยิงไป5ครั้งเองนะเนี่ยโอกาสครองบอลนี่ฝั่งบอทคุมเยอะกว่านะผมส่งสำเร็จก็ฝั่งบอทเยอะกว่านะผมส่งสำเร็จนะฟาวก็ฝั่งนู้นก็ฟาวแค่ครั้งเดียวนะผมฟาวครั้งเดียวคือได้จุดโทษเลยถือว่าคุ้มนะโอเคนะผมคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม